สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาเจอกับบุ๊งอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบุ๊งก็จะมารีวิว ไม่ได้รีวิวหรอกบุ๊งก็จะมาแกะดูความ slow ของสกุชชี่นะคะ ถ้าไม่ได้อยู่ในแพ็กเกจแล้วจะเป็นยังไง อันนี้บุ๊งซื้อมาบุ๊งคิดว่าน่าจะแพงสุดแล้วแหละ อันนี้ประมาณสามสิบบาทนะคะ ใหญ่มากเต็มมือเลย ส่วนอันนี้ยี่สิบบาท อันนี้แพงไปหน่อยเนาะ แต่ก็ slow แหละ อันนี้ก็ยี่สิบเหมือนกัน อันนี้ก็หน้าตาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ มันก็ slow เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยค่ะ ว่ามันจะ slow สมจริงกับอยู่ในถุงหรือเปล่า เดี๋ยวบุ๊งขอไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะคะ นี่นะคะ บุ๊งก็จะแกะเลย ปากมันไม่มี ตัดแม็กออกแล้วกันนะเอาแม็กออกนะคะ เดี๋ยวขอแกะออกก่อนนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูชิ้นแรกกันเลย ความจริงมันก็ slow ไม่ค่อย slow แล้วอะเออคือแบบ อุ้ยค่อยๆเอาออก เดี๋ยวหน้าจะเละ นี่นะคะ มันไม่ slow เลย <laughs> แต่ยังดีที่หน้าตามันน่ารักมาก แล้วก็เหนียวเหนียวหนึบหนึบและกลิ่นนี่คือ มันไม่หอมอ่ะสำหรับอันนี้นะคะ บุ๊งไม่ค่อยชอบกลิ่นมันเลยนะ แต่มันก็น่ารักมาก เดี๋ยวเราก็จะมาแกะอันนี้กันเลยดีกว่า เอาแม็กออกนะคะ เดี๋ยวมาดูความ slow ตอนแรก อืม slow มาก เดี๋ยวบุ๊งขอเอาแม็กออกก่อน นี่นะคะ เอาออกมาแล้วอันนี้ก็พอได้อยู่นะ กลิ่นก็เหมือนเหมือนกันเลย ก็ slow อยู่นะคะ slow นิดเดียวเองอ่ะ เห็นไหม เนี่ย มันก็จะแอบ slow เดี๋ยวเราก็จะมาแกะโดนัทตัวนี้กันเลย อุ้ยคือแบบว่ามันนิ่มมากอะสัมผัสมัน อุ้ย slow สุดๆเลย slow มากเลยอะชอบมากๆเลย อือหือ slow มากเลยอะ สโลสุดๆอ่ะ นี่นะคะ สโลมากๆอือ นี่นะคะ ก็มีอยู่สามชิ้น นี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เย้ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ มีคลิปทุกอาทิตย์นะคะ